สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เข้าตลาดเหมือนเดิมครับ นี่เป็นตลาดขายเครื่องเทศใหญ่ที่สุด เครื่องเทศจังหวัดจันทบุรีนะครับ ของดีจังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นแหล่งขายเครื่องเทศ ที่ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะครับ เครื่องเทศเฉพาะเจาะจงในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มี ที่ปลูกได้เฉพาะในเขตพื้นที่จันทบุรีนะครับ เอาไปปลูกที่อื่นก็ขึ้นค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เนื่องจากว่าระดับความชื้นนะครับ ระดับน้ำฝน อากาศนะครับ แล้วก็ความไม่เข้าใจของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ปลูกยากนะครับ อย่างเช่นกระวานเนี่ยนะครับ กระวานเป็นพืชที่ ขึ้นในเขตเขาสอยดาวนะครับ เขาสอยดาวนะครับ วังกะแพ เขาโสม โป่งน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ ในสวนจังหวัดจันทบุรีที่เอามาปลูกก็ต้องคนเข้าใจนะครับ กระวานนี้ปลูกยากนะครับ ถ้าคนไม่เข้าใจจริงๆปลูกยากนะครับ มันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ มันจะเป็นเชื้อราตายเร็วนะครับ บางคนเอาไปปลูก ซื้อต้นพันธุ์จากจังหวัดจันทร์ไปปลูกจังหวัดต่างๆ ไม่เข้าใจก็จะตายหมดนะครับ กระวานมีกลิ่นหอมนะครับ ดับกลิ่นคาวกลิ่นสาบกลิ่น เนื้อสัตว์กลิ่นปลากลิ่นทุกอย่างนะครับ ให้มันมีรสชาติหอม กระตุ้นความน่ากินนะครับ มี ออกฤทธิ์ ให้ความร้อนกับร่างกายเร่งกระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับ กระวาน สามารถทำเมนูได้หลากหลายเมนูนะครับ ไก่ต้มกระวาน ไก่บ้านต้มกระวาน กระดูกอ่อนต้มกระวาน สามชั้นผัดกระวาน กระดูกอ่อนต้มกระวาน ปลากระพงต้มกระวาน เยอะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมอยู่ในตลาดโทรมาสั่งได้นะครับ ผมส่งแพ็ค ปอกแล้วก็ซีลใส่ถุงให้แล้วก็แพ็คใส่กล่องส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับร้านอาหาร หรือตามบ้านเรือนต่างๆนะครับพ่อบ้านแม่บ้านสั่งมาได้นะครับ ผมจะส่งทางเคอรี่ส่งทางขนส่งส่งทางไปรษณีย์ให้ถึง จุดหมายได้ทั่วประเทศนะครับ เราส่งเสร็จปุ๊บค่อยส่งบิลไปให้โอนตังนะครับ กำหนึ่งตอนนี้ขายอยู่ที่50 บาทครับกำละ50 บาทนะครับ บวกค่าส่งอีกต่างหากนะครับสวัสดีครับ